อ่ะลูกอ่ะกินเอาเนี่ยเนี่ยแม่ตักให้หนูแบบนี้ไงลูก โอ้ยเนาะมันบ่ให้ยุง สวัสดีค่ะ โตขึ้นรอแม่นบ่ ขอให้รอค่ะ หลวงพ่ออย่าทำ he not want you do like that
What?
เอาอีหลี เออ
That is doing the same as me.
เบิ้งถึงเขาไม่ให้ พี่เขาถามมาเจ้าขา เข้ามาดูรายการเจเดนกินแซ่บขอบคุณนะคะ เจเดนได้เล่นทรายแล้วค่ะทุกคน มันสิเป็นอีหยังกับสร้างมันทอ ลูกบ่ผิดดอกบางคนก็ได้เชื้อ ของพ่อเยอะบางคนก็ได้เชื้อแม่เยอะก็คือจังอันนี้แหละนางบีเป็นคนเก่งค่ะลูกก็เลยออกมาคือนางบีได้ นอนอย่าเล่น เด้อ
Mum,
ครับ
a few days ago I ran into a wall and my nose hurts here.
How is that now?
It still hurts.
อ่ะทุกคนค่ะขอ100,000ใจแน่ค่ะมุเจ้าค่ะ เข้ามาดูน้องเถียงแม่บีแม่นบ่ กินข้าวจนสิเบิดจานแล้ว ตะกี้นี้รู้ไหมคะว่าเขาทำอะไร ลูกหูบ่ มันเก็บข้าวทิ้งมันเก็บกินแต่กลับ คักบ่ เออจกกินในกระเป๋าแล้วเออ นี่มันอยู่นี่ นี่บ่
ไปถ่ายวิดีโออะไร
ทีเด็ดจากบ้านช้าง
นี่ อ่ะทุกคนขอ100,000ใจให้เจเดนหน่อยครับ
ไม่ปูโต
เอาออกไปแล้ว
ต้องปูเลยงั้น
ยังมี
ยัมมี่ยัมมี่ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อยากจับไม่ใช่บอก
No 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 สวัสดีครับหรือยัง เขาไปกินข้าวกันแล้ว บ่ต้องซอง เขาไปกินข้าวกันแล้วปักลากินข้าวให้อิ่มเจ้าของ
แล้ว
สิบ่กินยังได้เบิ่งลูกมึงมันเป็นอย่างนี้กินข้าวเบิด ถ้วยนี่
Dragon fruit. Give him dragon fruit.
สวัสดีครับก่อนอันนี้อ่ะ
You look at my fruit.
นี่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 อันนี้ผลไม้เขาไม่ค่อยชอบอะไรที่มันเปรี้ยวๆเจเดน
จะกินดีไหมวะ
อืม
งาม แอ
<laughs> สวัสดีครับพี่ๆใกล้จะถึง100,000หัวใจแล้วครับ
ยัง
โอ้ใครลงมาน่ะ ใครลงมาอ๋อมาเด้อเจเดนฟันงอกตั้งแต่ตอน6 เดือนนะคะเหลืออีก1 วันเหลืออีก1 วัน6 เดือนฟันเขางอกเมียนจ้ะ
Can you ask if someone ate it?
ขอ100,000หัวใจ
Peter.
ได้แล้วขอบคุณครับ
Last night, right?
ขอบคุณครับเอาตกเลย
Yeah,
แม่กินก็ได้ละ
for me.
ไปต่อ200,000หัวใจครับผม
It's not half, don't know. เป็นเมื่อวาน
โอ้ยก็จะสิปัดมือแห้งหลายพ่อใหญ่
ครับดีแล้ว
อู้
Good.
โอ้ปฏิโทยัดเข้าไปซ้ำนี่แล้วมูเจ้าเอ้ย
Say you turn back.
สวัสดีค่ะ ใจเด่น9 เดือนกว่าค่ะ
Yes, have
ดีๆ
this step.
กินยังกินคือยักษ์อีหลีเด้กินปันว่ายักษ์งบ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 อยู่มาให้แบบนี้อ้าม
เอา
เอาไปถิ่มหาพ่อมึงสิโอ้ย
Daddy. Yum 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 yum. Hmm?
โอ้ยน้องมาเจ้า เอ้ย
Dana daddy.
เอา
You like daddy? Oh. Dana daddy. Done? Dana daddy.
Yeah.
Yum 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 yum.
Here, this one.
Yum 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 yum.
Give to daddy. Give to daddy. Take one. Take one. Give to daddy.
Ah, no, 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 no. Huh?
Yeah. Whoops. Here. This one.
He want to put, but it's just for.
Okay, like this.
Huh? Tana daddy.
Give to daddy. Give to daddy.
Tana daddy.
Give to daddy.
Jaden.
เฮียไปใส่แล้ว นี่แม่ลูกมันเฮียมันเฮียแล้วมันเฮียนั่นไงเดี๋ยวแม่จิ้มให้ใหม่
Done? Ah.
อ๋อ เอา
He do this.
เบิ้งมันหลอกหมูเจ้าเอ๋ย
He pretend he gives to us and then take it.
หลอก หลอกป้อน
ถามนกพิราบ จะได้ยาว
<laughs> เบิ่งมันเห็ดหน้าเห็ด ตา
Start to be food.
<laughs> เอ้ยน้องหมูเจ้าเอ๋ย จะเดินรู้เรื่องมากเลยลูกขอบคุณนะครับ เออ เย้สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวยๆก่อน สวัสดีครับดีๆเฮ็ดให้ดีๆแบบลูก ทำให้ดีๆ เวลาหนูทำอะไรหนูต้องทำให้ดีๆ เข้าใจไหมคะ เบิ่งเป็นหยังขันว่าและเถียง เข้าใจบ่เวลาทำอะไรทำให้ดีๆ สวัสดีครับทำยังไงครับ ที่หนูทำทุกวันทุกวันนะแม่
ให้แบ่งให้ไอ้ชา
สวัสดีครับ ขอบคุณครับทำยังไงครับลูก
มันกินอย่างค่ะ
โอ้ยแม่เจ้าเอ๋ย พอส่งเสร็จใจโอ้ someone pay the hat ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ เมื่อคืนนี้พี่ฝันว่าเกษตรพี่ฝันว่า
ผัดไก่
เราอะไปเก็บเห็ดปลวก
ผัดเนื้อ
เก็บเห็ดฟางแบบ
อยู่ใส่
เต็มเลยในสวนน่ะ ในสวนที่บ้านน่ะ
แสดงว่าฝันดีมาก
เพราะว่าเก็บเห็ดจะถูกหวย
ใช่
แบบเห็ดโอ้โห เห็ดบ่แม่นเห็ดเห็ดเห็ดเยอะจนแบบละลานตาไปหมด อันนี้คือความฝันของนางบี
เจ้าของ
ตีหวยเห็นไหมไม่รู้ค่ะ ตีหวยไม่ได้
นั่นอยู่อิ่มแล้ว
อืม
Are you full?
Stick.
Huh?
Stick.
What? <laughs> What?
อืม
Tell me.
มาเจ้าขา
You said it's no flavor or what?
ฝันว่าแบบ โอ้ยเนาะ
Huh?
อย่าเฮ็ด
ผัดไก่ที่ไม่เผ็ดอยู่ไม่ใช่เหรอ
Who cook it?
I think
Don't close it.
ผัดไก่ที่ไม่เผ็ด
ผัดเนื้อนั้นมีไปเอา
Huh?
ไหม
is that like I remember when I
แบ่งกันกิน
อย่าเฮ็ดพระเจ้าเอ๋ย
ผัดไก่
more flavor.
Who cook it?
ไม่ใช่ก็เอาเก้าอี้นี้ไปเลยเขาจะ
Her?
ฝันว่าได้โอ้โห
ยกอันนี้
เต็มอันเนี้ยอยู่
Yeah. หลวงพ่อบอกไม่มีรสชาติไหล
ใช่เลยไข่จืดมาก
Really?
เออก็บอกเจ้าของใส่เขาว่าใส่แต่นม
ไม่รู้
ไข่จืด
อย่าใส่นม
เออ
ใส่นมหมายถึงไม่ใช่หมายถึงเครื่องปรุง
เขาบอกว่าใส่แต่นม ถึงขั้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ออกดู
เดี๋ยวเป็นยังว่าเจ็บมากเด้
เจียวไข่อะไรไม่ใส่อะไรแล้วก็
ใส่แหละ แต่มันใส่เบาเกิน
กูเห็นมึงใส่ชูรสอยู่เด็กมึงบอกว่า
ใช่
ไม่ใส่อะไรแต่มึงใส่ชูรสอยู่เด็ก
อ่า
เบิ้ง
ใส่แค่ซอสกับสับปะรด แล้วก็จะใส่น้ำตาล
ดึงกระดึงดึงดึงเยอะเยอะดึง Stay first. Okay, stay. Stay. Hang on. Hang on. Stay. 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 Stay จังไดเขาสิตูดลงมาเรื่อยๆ
ทำที่เรา
เบิ้งเป็นหยังกินข้าวเอามาไว้ในพุง
จังโก้ ลูกกระปุก
โอเค don't come. Stay. Stay. Stay.
เดี๋ยว
Stay.
นี่
<laughs> นี่ จอมยุทธท่านจอมยุทธหัวเกือบฟาดพื้น <laughs> แม่ก็บอกให้หลุด stay โอ้มันหลุดนี่ไง daddy มันหลุด ให้ดีๆเนี่ย เออ เบิ้งเข่าเต็มอยู่นี่โอ้ยไอ้สติ๊กเอาลูกไปดู
Go change your clothes there, my God. Yeah.
ไม่ต้องเช้งหรอกแม่เพิ่งเปลี่ยนให้ตะกี้
ยากด้วยกับมีกาเม็ดเกาไหลมาก
เออไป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 เจเดนจะไปไหนก็ไป ไป ไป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 เอาไปพ่อมึงเอาไป จากความยังบ่ให้กูจับ
Yep.
มันไม่ยอมให้จับน่ะ
Yep, same.
โอ้ยเนาะ งึดหลาย จากไว้หยังบุ
เลยไม่เอา
เบิ้ง เอาทิชชู่มาให้หมามีหน่อยหลวงพ่อ
Yeah, Mum. Tissue.
ทิชชู่เปียกมาให้แม่มา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคน เฮ้ยดอก มันไม่ค่อยให้จับเจเดน มันเริ่มใหญ่เนี่ยแหละบางคน บอกว่าอันเดี๋ยว ระวังลูกติดมือ โอ้ยมันอยากสิมาวาดลูกติดมือเถอะ จริง อันนี้ไม่มีจริงค่ะหมูเจ้าขา แต่เขาจะมีช่วงที่ติดพ่อติดแม่บ้าง คนเขาติดคนเลี้ยงยังสี่นะคะ เหมือนกับว่า เขาไม่ให้คนแปลกหน้าอุ้ม ก็ไม่ผิดอะไรเนาะมุเจ้าเนาะมันก็เป็นเรื่องปกติในอยู่ในช่วงวัยที่แบบว่า เขาจะบ่ให้คนแปลกหน้าจับ คนแปลกหน้าอุ้มจังสี่นะคะ ก็ถือว่า บ่ผิดเด้สมมุติว่า สมมุติว่า มีเรามีเพื่อนจังสี่เนาะ นานๆทีแบบเจอกันทีหรือว่า
Yeah.
อันตอนในมาเจอในช่วงอายุนี้ แล้วเขาจะมาขออุ้ม จะมาขออุ้มเจเดน นะคะ จะมาขออุ้มเจเดน แล้วแบบเจเดนว่าให้อุ้ม เจเดนก็จะสีห้องสีย่าน จะให้แต่พ่อแต่แม่อุ้ม อาการแค่นี้นะคะมือเจ้าขา บาดนี้เขาสิให้แต่พ่อแต่แม่อุ้ม แล้วคนที่เขาไม่เคยเห็นหน้าเขาจะมาอุ้ม เขาบ่ให้อุ้มเขาห้องให้ อาการแบบนี้ไม่ได้เรียกว่าติดมือนะคะมือเจ้าขาสิมาใส่คำว่าติดมือแบบนี้ไม่ได้ อีหลี ซึ่งมันเป็นปฏิกิริยา
มาที่ชุบยากนะ
ของเด็ก ที่แบบว่าบ่ให้คนแปลกหน้าอุ้มอยู่แล้ว
นั่ง
เอาอีหลี เอาให้อยู่ใจเย็นๆ เสือแม่เปลี่ยนให้ปุ๊บมาอันนี้ บางคนนะคะมือเจ้าขามาเห็นอาการเด็กแค่นี้บอกว่าเด็กติดมือว่าสั้น เอี้ย แยกแยะบ่เป็น
ไอสติ๊กชอบลูกติดมือ
มันไม่มีหรอกไอ้สติ๊กมึง มีอยู่เหรอลูกติดมือที่แบบอันนั้นอันนี้นะ
ไอสติ๊กชอบเมียติดมือ
ชอบเมียติดมือ
อีหลี
หืม มื้อนี้บ่ไปใส่ดอก มื้อนี้อยู่บ้าน
โอ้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 อยากกินนมอันนี้นมบอดี้ โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวเขาก็บ่ให้อุ้มแล้ว เดี๋ยวก็ง่วงแล้ว ง่วงแล้ว เจเดนง่วงนอนแล้วบัดนี้ ทุกคน
Attends, pépère.
สวัสดีค่ะ อยู่บ้านงั้นไลฟ์ทั้งวันนะแม่หูอีนุกมึงก็จะไม่ให้กู ขี้เยี่ยว เฮ็ดอันนั้นอันนี้เนี่ยตีอีอันนี้ก็ได้ ว้า ล่อให้แต่กูไล่สดซื้อของมาแต่แม่สิไล่ให้เบิดมือนี่ ขายไปน้ำเว้าไปน้ำด่าไปน้ำก็สิเป็นหยังเนาะ สิให้กูไล่ก็ได้แล้วนี่ให้ซุ้มผู้บ่าวเขาไล่ สลับหมุนเวียนเปลี่ยนกัน มือนี่สิให้มันขายของให้ได้ผู้ละ แสน
จัดไป
ให้มันขายให้ได้ผู้ละแสน ติดช่องแม่บีต้องเบิ่งทุกมือขอบคุณนะคะ ไปไหนเขียบ ฮะบักเขียบ ทำไมมันต้องทำ
ดีใจ
ซื้อตุนเต็มบ้านแล้วแม่นบ่ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่เห็นอ่านคอมเมนต์เลยจ้าจ้าจ้าบ่ได้อ่านนี่ฮะบ่ได้อ่าน ติดมือคือไม่เอาใครเลยแม้แต่คนในบ้านนอกจากพ่อแม่ มันน้องบีบ่เคยเห็นอาการติดมือว่าเด็กติดมือมันเป็นยังไง มันเป็นแค่ช่วงพัฒนาการของเขา พอเขาเดินได้ พอเขา วุ่นวายได้ เขาก็ไปของเขา เขาก็ไม่ให้เราอุ้มแล้วค่ะมือเจ้าขา เขาก็มาให้เขาอุ้มแล้ว เนาะถ้าเกิดว่าหลังจากนั้นนะคะมือเจ้าขา แม่บีไม่ไลฟ์พวกเราเหงา กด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 หัวใจมา ให้นมลูกกินกินโกโก้ได้บ่ได้จะเอ้ยค่ะ เขาก็อาจจะรู้สึกอบอุ่นที่พ่อที่แม่หรือคนในบ้านอุ้มเขาแหละมั้ง เขาก็สิรู้สึกปลอดภัย อุ้มไปเถอะ เดี๋ยวมันก็เศร้าให้อุ้มแล้วล่ะ เดี๋ยวใหญ่ขึ้นก็ไม่ได้อุ้มแล้วล่ะ อุ้ยนางบีนี่ โคตรมีความสุขเลยเด้เวลาแบบ ได้ใกล้ชิดลูกจังซี่เนาะมุเจ้าค่ะ มันนึกถึงตอนช่วงเวลาเนี่ย ตอนนี้เนี่ยที่มันโตแล้วอะเนี่ยตอนนี้นะ จับแตะต้องตัวมันแทบไม่ได้ จักว่าเป็นนี่ยัง เออ กูเฒ่าป่านนี้แล้วกูยังกอดพ่อกอดแม่ กูอยู่ ทุกจนทุกมือนี่ เอาอีหลีนางบี จนลูกสามลูกสี่คน ลูกห้าคนหกคน นางบียังหยอกพ่อหยอกแม่ยังกอดยังหอมยังอันนี้กับพ่อกับแม่ข่อยอยู่ โมข่อยนางบีเป็นเด้ เออว่าแม่นว่าบ่เป็นเด้ก็เป็นเด้ โลกกูน่ะน่ะมันเป็นอีหยัง จับเนี่ย อ่าฮะอ่าฮะ เฮ้ยเนาะมูเจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ว่าเจเดนน่าจะเปลี่ยนอีกไหม จะเปลี่ยนอีกไหม ไม่รู้อ่ะ มันก็สิ มันเด็กมันยังเป็นเด็กอยู่แม่มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เอาอีหลีมันก็เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ เนาะ จมอย่างเนาะแม่ จมไปทุกทีบทุกแดน200,000ใจแล้วขอบคุณนะคะ